さあクリスマスいっぱいの笑顔君に届けんだパーティー
สวัสดีครับ และตอนนี้ผมก็กำลังอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft แล้ววันนี้ผมก็จะมา cast เป็น map นะครับ เพราะว่าสร้างอย่างเดียวมันไม่สนุกเลยปกติผมก็ไม่ได้ cast หรอก วันนี้ผมก็จะมารีวิวในด่านที่มีชื่อว่า Home Days นะครับ Home Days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  อะไรวะ Home Days นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ อะไรวะ เป็น map ที่ผมโหลดมาจากเว็บอะไรก็ช่างมันนะไม่ต้องสน เราก็ ลืมอ่านกฎกันก่อนเลยนะครับ เราก็เปิดสตาร์ทมาเขียนว่ากฎเนี่ยครับ กฎการเล่นนะครับ1นะครับ อะไรวะ ห้ามเสกของและห้ามบินไปบินมานะครับ สวัสดีครับ ผมไม่ใช่พ่อมดนะครับ เสกไม่ได้แล้วก็บินไปบินมาไม่ได้นะครับ เพราะถ้าบินไปผมจะรีวิวไม่ได้นะครับ ถ้าบินไปผมก็บินไปไหนไม่รู้ละ2นะครับ สามารถทุบก้อนดินและก้อนกรวดได้เท่านั้นนะครับ แล้วกรวดนะจำไว้จำไว้ 3นะครับ ห้ามคราฟของใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับ4ครับ สามารถเอาเพื่อนมาเล่นได้3คนเท่านั้น โอ้ไม่เล่นคนเดียวว่ะ เซิร์ฟเปิดไม่ได้ครับ5นะครับ ใครรีวิวแบบนี้ขอดูหน่อยนะ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจไม่บอกละ <laughs> ไปครับ ไปเล่นกันเลยไป อะไรวะตรงนี้มันกฎจริงเหรอเนี่ย ผมชักเริ่มงงแล้ว มันเป็นกฎหรือว่าอะไรวะ ข้อสั่งเสียอะไรสักอย่าง อย่าลืมทำตามกฎด้วย นี่เป็น map แรกของผม อาจจะง่ายไป นี่ก็การรีวิว map แรกของผมเหมือนกันครับ โอ้โชอะไร ผมใจ ง่าย เขาบอกว่าง่ายนะ เราเชื่อเขา เจอไปชุบไอ้เหี้ยไฟลุกเลย อะไรวะ โอ้ยโอ้ยมันลามมันลามลามโอ้ยมันลามมันลามลามลามพ่อลามลามลามเหรอลามลามลาม ลามเหรอ ลามเหรอ ลามเหรอลามเหรอทำไมฮะมีขาวฮะ ฮะ เดี๋ยวผมจะไป ให้ตกกับดักไม่เฉย เป็นกับดักที่น่ากลัวเหลือเกินนะเนี่ย เยอะโชว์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  โอ้ โอ้ ครับ เก็บของก่อน มึงกะจะล่อฆ่ากูทุกวินาทีเลยเหรอ อ้าว หยิบชุดเกราะมาชึบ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  หยิบให้หมด มีอะไรไหมไม่มี ปิดประตู ต่อไปตรงนี้นี่ เอาละมาหมด นี่มีอะไรไหม ส่วนชุด เงียบ เงียบ นี่หมวก อะไรวะให้หมวกเงินมาอันเดียว เงียบแหมตามด้วยดาบ อันนี้เก็บไว้ตรงนี้นี่ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เราเป็นชายที่เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็ไว้หิว นี่โอเค ประตู หาละ เลย โอ้อ้าว คุณนึกว่าโอ้ my god เอาซะกูงงเลย โอ้ย เดี๋ยวทำใจทำ อันนี้คนสร้างเตรียมไว้หรือเปล่าครับ นี่รีดโน้ตหนึ่งครับรีดโน้ตหนึ่ง โน้ตที่หนึ่งมันบอกว่า ในกล่องมีทอง2อันและดอกไม้2ดอกงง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 งเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถาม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 ใครวะ เก็บทองให้ครบ10ก้อนแล้วนำดอกไม้ไปให้พ่อของคุณด้วยขอโทษนะ จุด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  What the hell เก็บทองครบ10ก้อน แล้วนำดอกไม้ไปให้พ่อของคุณด้วย เก็บทองให้ครบ10โอ้ย เก็บทองให้ครบ10ก้อน แล้วดอกไปให้พ่อคุณด้วย เอาดอกไปให้พ่อดอกทอง กูเริ่มเก็ต ดอกทอง ตั้งใจไปเนี่ยคนสร้างตั้งใจไหมเนี่ยตั้งใจไหม อันนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค <gasps> ผมเกลียดการกระโดดที่สุดไม่มันเป็นที่บ้าไปแล้ว โอ้ผมน่าจะอะไรอ่ะ เฮ้ยจบนี่สเต็ปเทปสเต็ปเทป อะไรวะกล่องอยู่ไหนบ้างเดี๋ยวดูโอ้ my god ต้องไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน เฮ้ยจบ โอ้ fuck that hell แอะ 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 แอะเฮ้ยมันจะลุกจนกับผมโอ้ยนึกว่ากูจะตายละ เหมือนมาผิดทางว่ะเดี๋ยวนะ ชิป เงียบ โอ้ย fuck the hell ลาก่อน โอ้ my god ไปแล้วกุย what the เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีเก็บทองให้ครบ อย่างนี้จะมีความหมายอะไรวะดอกพังอะไรแล้วเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย อ๋อ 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 ผมเก็ตละ ทำไมอ่ะ ทำไมผมถึงเล่นแล้ว กดแล้วไฟมันถึงตามมา ผมลงมอดเอาไว้ มอดเวทมนต์ไฟวอชาชา โอเค เราจะมาทางนี้ คุณรู้ก็ฮีโร่บาย อย่างนี้เริ่มใหม่เลยดีกว่าไหม เล่นคนเดียวมันก็สิ้นหวังงี้แหละนะ อาจารย์ โหดร้ายที่สุด กูพูดแล้ว ใจใจใจโยมโยมโยมอาตมาอยู่นี่ อย่ากลัวไปเลย What the hell เจนนิเฟอร์เลเกตแม่มารีช่วยผมด้วย ผมจะรอดไหมผมรอด อ้าว มึงหลอกกู กูมาแทบตาย นี่ สุดเทพสุดเทพ เอ้ย เท้าไฟอะเท้าไฟไหม อันนี้ไม่ใช่เท้าไฟครับ เท้าลาวา เท้า เฮ้ยจุ๊บ เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ อันเทพอะเทพอะเทพ โอ้ my god กูหาดอกไม้ได้เนื้อหมูเป็น10ดีจริงๆนะครับ มีซอมบี้ยืนต้อนรับเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ ซอมบี้ เมื่อกี้เขาให้ทองดอกไม้1อันใช่ไหม แล้วทอง1ก้อน จำไว้แล้วกัน เผื่อนึกว่าผมมีแล้วแล้วกันนะ เฮ้ย แล้วก็สเกอร์ What the hell ผมเริ่มหมดอารมณ์แล้ว แล้ว ใช่ เอ้ย โอ๊ย มาทำไมแถวนี้ แกมาได้ยังไงอะ ไม่ต้องการอะไรบอกฉันที พวกแกสองตัว ยังได้ขนมกันหรือไงฮะ นี่ก็เพิ่งคริสต์มาสเองนะ เอาไปขอขนมไป ว่าแกแต่งตัวเหมือนซอมบี้มากเลยอะ ไปขอขนมเร็ว พ่อแม่ที่เราพวกแกไล่รักพวกแกรออยู่นะ ไปเร็วเด้ ทำไมผมมันช่างกระจอกเช่นนี้ ไม่สนอะจะเล่นอะไม่มีปัญหา จะเล่นอะจะเล่นอะ ชัดหลุดเลยไอ้เหี้ย เอ้ย แบบ อะไรวะทำไมต้องมาเกิดที่ต่ำๆเฮ้ย ขออีกตา ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายตาทองแห่งชีวิต นี่คือชะตากรรมผมจะสมมติว่าผมอยู่ในเกมนี้ เฮ้ยจุ๊บแหมถ้าเรานึกว่า เราเป็นคนในเกมนี้อยู่นะเราจะดึงพลังมาที่แท้จริงได้นั่นคือเราไม่อยากตายเราสู้ตายโชว์เป็นไงสู้จนตายเอา เฮ้ยโอ้นะจะดึงพลังมาได้ มากกว่า 90% 90% เดี๋ยวคลิปจะนานนะครับ ผมขอตัดคลิปสักครู่นะครับ ครับเราก็ผ่านมาได้แล้วครับด้วยความอย่าสนใจเฮ้ย creeper อย่านะกูเพิ่งผ่านได้ บูม map พัง เก็บไว้หมด แล้วก็อยู่ลาวา ความสามารถผมมันน้อยนะครับต้องเข้าใจ โอเคมาทางนี้ เก็บทองมาปั๊บนี่ ฮปาบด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 าโอ้โหหลอกไม่ได้หรอกเฮ้ยชุบ เป็นไง อะไรอะ read note 3อ๋อ2อ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวเอ้ย อ๋อนั่นไง read note นี่ครับ read note นะ read note 2นะครับ โน้ต2บอกว่าผ่านระวังมาได้อย่างปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยฟาเธอร์มึงดิเอ้ยไม่ได้ต้องภาษาอังกฤษนะไปแปลเอาเอง <laughs> รีบไปเถอะ ข้างหน้าต้องมีทางกับดักแน่นอน ครับ จุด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 นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวมานี่ เน็บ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  นะครับเก็บกันไว้ชึบ กับดักนี้ก็ไม่ได้แอมผมหรอกนี่ ต่อไปอันที่3นะครับ เอ๊ะทำไมทางข้างหน้ามันตันแฮะ ได้อ่านกฎหรือเปล่า ว่าเขาให้ทำอะไร หาทางออกไปให้ได้นะ แล้วพ่อผมอยู่ไหน บอกคนดีว่าพ่อผมอยู่ไหน กูเข้ามาแทบตายอะนะ พ่อผมอยู่ไหนเหรอ แน่รู้ความลับกูแล้วสินะ <laughs> อย่าไปสนใจครับ ผมเข้ามาแล้วอยู่ดีมันก็มีนะผมก็งงนะว่ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเหมือนมีพระเจ้าประทานพรมาให้นะครับ อะไรที่สุดยอดจริงๆเลยครับ เอาละออกมาแล้วแล้วไงต่อ อ่านกฎข้อหนึ่งใหม่ดิ เก็บทองให้ครบ10ก้อนแล้วนำไปให้พ่อของคุณด้วย ยังไงวะ เดี๋ยวขออ่านอันนี้2ใหม่ ผ่านลาวามาได้เราไปที่ต้องมีกระดาษแน่นอน3เอ๊ะทำไมข้างหน้าถ้าเต็มอ่านกฎเธอรู้เปล่าว่าเขาให้ทำอะไรหาทางออก ให้ได้นะอ๋อ ไม่ใช่กลับมา นี่ผมจะโชว์ว่าผมก็ทำได้ เมื่อกี้ผมมาเองเนี่ยเชื่อป่ะดูให้ดี แน่เห็นไหม ดูไม่แอมผมหรอก หาทางออกทางออกทางออก ทางออกนี่ไงออกไปนรก ทุบดินได้ใช่ไหมนี่ไงดิน ทุบให้หมดเลย เพื่อมี อันนะ มี2ทางอีก ผมอยากถามว่า ใครขุดวะ ตกลงมาได้ยังไง โอเค ผมจะขึ้นไปได้อย่างไร ผมมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วใครขุด คุณขุดต้องการอะไร จะถึงแล้ว ครับ ผมเข้าใจครับคุณขุดต้องการล่อพวกไก่ให้เข้ามา ขุดเมื่อวานนั่นเองครับ ไม่มีอะไรหรอก nice บอกขุดดินนะขุดให้หมดเลย ไปฮะ ฉันโดนกับดักหรือไงมันคือกับดักสินะบอกฉันทีมันคือกับดักคุณแหละ ผมคิดว่า map นี้เป็น map ที่ง่ายนะครับ ผมเคยคิดว่ามันจะง่าย ผมก็เลยเล่นมัน เพราะผมคิดว่ามันจะง่าย แต่มันกลับไม่ใช่เป็นอย่างที่ผมคิด มันทำให้ผมรู้สึกปวดตับ และไม่อยากเล่น คุณเคยเป็นไหมโอ้ เดี๋ยวก่อนดีอันนี้โอ้ครับ เดี๋ยวก็ดูมาตรงนี้ ทอง เละ ไม่มีท่า ผมเริ่มจะ ประสบกับชีวิตตัวเองละ แล้วนี่อะไร เดี๋ยวขอคิดก่อน ครับ ครับ ทับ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 ปัง nice ปัง nice โอเคครับ เราหัวเราะพอใจเก็บทองไป2ก้อน จริงๆเรามี เมื่อกี้ได้2ก้อนหรอ ครับเราดู read note 4นะครับอ่าน มันบอกว่าเอ๊ะมีทางแยกเราต้องเลือกสักทางแล้วล่ะ เขาคงต้องการสื่อให้เรารู้สึกได้ว่า ความเป็นกับความตายนะครับ พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่า ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ซ้ายดี ขวาร้าย แน่นอนครับ เพราะทางที่เราเลือกต้องเป็นทาง ขวา Go to hell บอกคนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมกดปุ่มนั้นไม่รู้สึกกลัวขึ้นแล้วสิ เดี๋ยวนะฝากของฝากของนี่บริการฝากของครับ ฝากได้ที่ไทยพาณิชย์ อันนะ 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 นะธนูรอฆ่ากูเลย ไม่ได้แล้วห้ามโกงเขาเฮ้ย โดนกูลูกเดียว สนุกดีอะ โอ้ปั๊มลูกธนู โอ้ ล็อกสุด ละไปกันเถอะ เรารอดละ ผมรู้ว่าทางเมื่อกี้มัน หลอกดักพวกไก่แต่ผมไม่ใช่ไก่เอบจ้า เสียงอะไรอ่ะใช่ไหม สมมติว่าทองครบแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปให้คุณพ่อได้แล้ว รีดโน้ต5นะครับ นะครับเย้ได้สุดก็ถึงจุดหมายแล้วรีบเอาดอกไม้ไปวางที่สุสานเร็วจบ ขอบคุณที่เล่น map จาก นิกกี้เอ้ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผมก็อ่านนิกกี้เลยนะครับนิกกี้1995นะครับนิกกี้ ครับขอบคุณที่เล่นแบบเอาไปวางที่เอาดอกไม้ไปวางที่สุสานแล้วอ๋อ เดี๋ยว แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ ปรับ ตรงไหนวะลืมไปแล้ว ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วล่ะ นี่ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยว ทำไมผมมันโง่อย่างนี้ช่างมัน เรายอมเล่นอย่างนี้ได้ครับเราไม่แคร์ ทำไมกันเนาะ ทำไมทางมีสองอันล่ะ ทำไมกันล่ะ ฉันควรเลือกทางไหนดีขวาลายใจดี คราวนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย จะเป็นครั้งปกติผมจะเลือกขวานะครับแต่คราวนี้ผมจะเลือกขวาครับ พ่อ พ่อ พ่อผมล่ะ พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่ออ่ะ โอ้ my god พ่อหายไปแล้วไม่จริง <laughs> ใครฆ่าพ่อกูโอเคครับก็จบสำหรับ map แรก map ก็จบสำหรับ map แรกที่ผมเล่นแล้วครับเป็น map ที่สนุกมากครับ ผม คิดว่าเป็น map ที่แจ่มมาก สนุกจริง บอกได้คำเดียวว่าสนุกมั้ง ขอบคุณเอ้ยไอ้เหี้ยไก่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ map ที่ชื่อว่าอะไร House Death นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า House Death นะครับ บ้านตาย บ้านตาย เราเล่นอยู่ที่บ้านเหรอ โอเคจบไม่ต้องทำอะไรละ โอเคจบแล้วครับ ของนี้ก็เก็บมาได้ไร้สาระมาก เงียบ โยนทุกอย่างลงไปครับในหลุมฝักเอ้ยหลุมศพพ่อมึงนะครับเอ้ยแบบเนี้ย ดู พอละไม่ต้องเอาอะไรละ มันโง่อยู่วะ ครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับ Merry Christmas นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีจริงๆสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอ้ย เดี๋ยวกบเอ้ย ปุ่มปิดแฟบมีอะไรวะ เดี๋ยวไล่ปุ่ม เจอแล้วครับสวัสดีครับ